ลุงเนตรพาลุย ลุงเนตรพาลุย ลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรจะพาลุย ดักหนูซ้ำหมายเดิมครับ หมายที่หนูกัดกินต้นมันสำปะหลังล้มครับ วันนี้ลุงเนตรเลยเล่นด้วย กับฟ้าผ่าสี่หลังครับเพราะหมายนี้หมายไม่ใหญ่ หมายนิดเดียว จะได้ตัวหรือเปล่า จะพอได้ตำน้ำพริกไหมต้องไปลุ้นกันครับ เนี่ยครับ หมายเนี่ยครับ ลุงเนตรเคยมาดัก กับกรงเหล็ก ได้ไปตัวหนึ่ง แต่ทางมันลื่นเลยครับ ลุงเนตรคิดว่ามันน่าจะมีตัวอยู่ เดี๋ยวหาดักตามทางมาครับ สาเหตุที่ลุงเนตรดัก กับดักน้อย ก็เพราะว่าหมายไม่ค่อยมี โอ้เนี่ยครับเดี๋ยวดักนี่หลังนึงทางลื่นเลยครับ โอ้รอยมันกินมันครับ นู่นมันสำปะหลังนู่นครับรอยกินครับ ขาวๆนะดักตรงนี้ครับหลัง โอ้ รอยลื่นเลย ได้ไม่ได้ก็ลุ้นกันครับ ซ้ำไม้เก่า ไม่ต้องให้เหลือตัว <laughs> จะหมาหรือเปล่าแค่นั้นเอง เดี๋ยวคืนนี้มาลุ้นด้วยกันครับ เนี่ยทางมันครับ เอาตัวนี้หลังครับ โอ้ รอยวิ่งเลยกัดขี้หญ้าก็มีครับ กับดักสี่หลัง จะหมานหรือเปล่าต้องลุ้นกันครับ แต่แค่ตัวสองตัวก็ดีใจแล้วครับหนูบ้านลุงเนตรหนูมันหายาก แล้วก็ดักโอ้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  ได้หนูเยอะก็ไม่รู้จะไปทำอะไรครับ เอาแค่พอกินเดี๋ยวมันจะสูญพันธุ์ เรียบร้อยครับ สวยเลยครับ รอยวิ่งลื่นเลย ลุงเนตรก็กลัวมันหนีบมือครับ โดนบ่อย คืนนี้ลุ้นด้วยกันว่าจะหมานหรือเปล่าเหลืออีกหลังเดียวครับ รอยสวยเลยครับ กัดขี้หญ้าเขียวเลย กัดแหลกหมดครับปากรู รอยครับ เดี๋ยวคืนนี้เรามาลุ้นด้วยกันนะครับ ว่าจะพอได้ตำน้ำพริกหรือเปล่ากลับบ้านก่อนครับ ครับ ได้เวลายามกลับดักแล้วครับหมายนี้ก็น่าจะมีตัวเพราะว่าทางเดินลื่นเลยเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันนะครับ เราไปดูหลังแรกด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็หาอยู่หากินแบบนี้ครับ ได้บ้างไม่ได้บ้าง ได้ตัวสองตัวก็พอกินแล้วครับ ได้เยอะก็ไม่รู้จะเอาไปทำไม ลุงเนตรดักไว้ตรงไหน โอ้นี่เอง ทำงานหรือเปล่า ทางลื่นเลยนะครับ รอยมันคุยเดี๋ยวโอ้โหรอยมันกินโน่นครับ ไม่ทำงานครับ ไว้พรุ่งนี้เช้า จะได้ตัวหรือเปล่าแบบนี้ ดูหลังที่สองครับ เอาละครับ เต็มก้านคอเลย โอ้ นี่ครับหมานครับหมาน โอ้ยตัวสวยเลยครับ อ้วนตึกเลยรุ่นกระดูกกรอบ ไม่พลาดแล้วครับไม่พลาด พอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับ นึกว่าจะไม่ได้ตัวหลังแรกเหี้ยวหลังสองเต็มๆเลยครับ ติดใหม่ๆหรือเปล่ายังอ่อนอยู่เลย มาเลยครับเดี๋ยวลุงเนตรปลดก่อน เดี๋ยวดักไว้อีกครับพรุ่งนี้เช้าคุณลุ้นอีกที <laughs> โดนเต็มๆเลยครับ ก้านคอ ตัวสวยเลย หมายที่ มันกัดต้นมันสำปะหลังล้มมาครับ ลุงเนตรมาซ้ำครับมาซ้ำหมายหมายแล้วครับหนึ่งแต้ม ขอได้ตำน้ำพริกครับ เดี๋ยวลุงเนตรปลดก่อนดักไว้อีกครับ เอาไว้ลุ้นพรุ่งนี้เช้า มันหมาน นี่ครับ ลุ้นต่อครับลุ้นต่อ มาแล้วครับหนึ่งแต้ม ดูหลังที่สามครับ ได้มาตัวหนึ่งแล้วครับไม่เหี่ยวละ ถือว่าหมานเลยครับ ดักซ้ำหมาย ที่มากัดต้นมันสำปะหลังล้มครับ เจอกับฟ้าผ่า ก้านคอเต็มๆครับ ทำงานหรือเปล่า เอาอีกแล้วครับ โอ้โหหมานี่แหละครับโน่นครับ โอ้ยตัวนี้เกือบโดนกลางตัว โอ้ ไซส์เดียวกันเลยครับ มันหมาน แบบนี้พอได้ตำน้ำพริกแล้วครับ <laughs> ไม่เหี่ยวแล้วครับ เจอกับฟ้าผ่าเข้าไปเต็มๆนี่ครับ เดี๋ยวลุงเนตรปลดก่อนดีกว่า พอได้ตำน้ำพริกเลยครับแบบนี้ครับรุ่นกระดูกกรอบ ตัวสวยเลย เดี๋ยว สองแต้มนะครับ สวยเลยครับ แบบนี้ค่อยชั่วครับ เนี่ยครับลุงเนตรดักกลับไม่กี่หลัง สี่หลังแต่ก็พอได้กินเลยครับ ไม่ต้องดักเยอะ ถ้าจะได้ตัวยังไงก็ได้ครับ โอ้หมายนี้แสดงว่ามันมีหนูเยอะ ดักไว้อีกครับ เอาละ รุ่นเดียวกันเลย นี่ครับ ดูหลังสุดท้ายครับ ติดหรือเปล่า โอ้ ลั่นแต่ไม่ติดครับ โอ้ ดูขี้มัน ขี้ใหม่แล้วครับเนี่ย ลั่นแต่ไม่ติด เสียดายครับเสียดายเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าใหม่ แต่ไว้ต่อครับ สวัสดียามเช้าครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นยามหนูด้วยกันหลังจากเมื่อคืนนี้ได้ไป2ตัวครับ กับฟ้าผ่าสี่หลังหมายที่หนูกัดกินต้นมันสำปะหลังล้มครับลุงเนตรมาซ้ำหมายหมานครับเดี๋ยวไปลุ้นตอนเช้าว่าจะได้สักตัวไหมจะพอได้ตำน้ำพริกหรือเปล่า เนี่ยครับหมายเนี่ยครับ มาหรือเปล่า ยังมีรอยมาไหม ไม่เห็นรอยเลยครับ ไปดูหลังแรกครับ หลังแรก โอ้ โอ้ เอาอีกแล้วครับ พลาดที่ไหนล่ะ กัดคอเต็มๆเลย นี่ครับ <laughs> หมานอีกแล้วครับหมาน โอ้โหรอยมันกัดกินหัวมันครับนู่นขาวๆนู่น ออกมาเจอเต็มๆเลยโอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ คนตึกเลยครับ หมายนี่ไม่ผิดหวังแล้วครับ ตอนกลางคืนก็ได้ครับ ตอนเช้าหมานเลยครับ พอได้ตำน้ำพริกละดูหลังต่อไปครับ ดูหลังที่สอง ทำงานไหม หลังสองเมื่อคืนนี้ได้ตวงนะครับ โอ้ หลังสองครับลั่น ลั่นแต่ไม่ติดครับ แสดงว่ายังมีตัวอยู่ เดี๋ยวต้องเก็บให้หมด ต้องซ้ำครับแบบนี้ต้องซ้ำ ดูหลังที่สามครับ หลังที่สามนี่เมื่อคืนได้ตัวครับ ตอนเช้า ทำงานหรือเปล่า แต่อย่างน้อยก็ไม่เหี่ยวแล้วครับได้ตัวนึงแล้วครับตัวใหญ่ด้วย โอ้ไม่ลั่นครับ ดูหลังที่สี่ครับหลังสุดท้าย โอ้ ลั่นครับ ลั่นแต่ไม่ติดอีกแล้ว โอ้ดูขี้เป็นกองเลยครับ ตอนกลางคืนก็ขี้นะครับ เนี่ยขี้ใหม่ๆเลยครับเนี่ย แบบนี้ต้องซ้ำหมายอีกแล้วครับ แสดงว่ายังมีตัวเยอะอยู่ รอยมันครับ ก็ยังดีถือว่าไม่เหี่ยวครับ เด็กตัวหนึ่ง ไปสรุปผลงานกันดีกว่า ครับ เช้านี้สรุปผลงาน เด็กตัวหนึ่งครับ พอได้ตำน้ำพริก ตัวสวยเหมือนกันอ้วนตึกเลยแต่ถือว่าหมานมากเลยครับกับฟ้าผ่าสี่หลังตอนกลางคืนได้2ตัวตอนเช้าได้ตัวหนึ่งไม่เหี่ยวครับขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกโครกใหญ่อีกแล้วครับลาบปากเข้าลาบปาก